พระเจ้านะครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับที่เราจะมีโอกาสได้ สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับที่เช้านี้นะครับเราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ใน พระธรรม สุภาษิตนะครับบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบสองนะครับเราจะมีโอกาสได้อ่าน สลับกันนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับโดยผมจะอ่านก่อนนะครับแล้วก็ที่ประชุม อ่านสลับนะครับใน พระธรรมสุภาษิตบทที่สองนะครับข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบสองในหัวข้อที่บอกว่ารางวัลของการแสวงหาปัญญา บุตรชายของเราเอ๋ยถ้าเจ้ารับคำของเราและสะสมคำบัญชาของเราไว้กับเจ้า
กระทำหูของเจ้าให้ผึ่งเพื่อรับปัญญา และเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ
เออถ้าเจ้าร้องหาความรอบรู้และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจ
ถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาดุจหาเงิน และเสาะหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้
นั่นแหละ เจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าและพบความรู้ของพระเจ้า
เพราะพระเจ้าประทานปัญญา ความรู้ และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์
พระองค์ทรงสะสมสติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นโล่ให้แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์
ทรงรักษาระวังวิถีของความยุติธรรม และทรงสงวนทางของธรรมิกชนของพระองค์ไว้
แล้วเจ้าจะเข้าใจความชอบธรรมความและความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมคือวิถีที่ดีทุกสาย
เพราะปัญญาจะเข้ามาในใจของเจ้า และความรู้จะเป็นที่ร่มรื่นแก่วิญญาณจิตของเจ้า
ความเฉลียวฉลาดจะคอยเฝ้าเจ้าและความเข้าใจจะระแวดระวังเจ้าไว้
ช่วยให้เจ้าพ้นจากทางแห่งคนชั่วร้าย จากคนที่พูดตลบตะแลง
ผู้ทอดทิ้งวิถีแห่งความเที่ยงธรรมเพื่อเดินในทางแห่งความมืด
ผู้เปรมปรีในการกระทำความชั่วร้าย และปิติยินดีในการนั้น
คือคนที่วิถีของเขาล้วนแต่คดเคี้ยวทั้งสิ้น
เจ้าจะรอดพ้นจากหญิงชั่ว จากหญิงสัญจรที่พูดจาพะเน้าพะนอ
ผู้ทอดทิ้งคู่เคียงที่นางได้ ที่นางได้มาเมื่อยังสาวๆนั้นเสียและลืมพันธสัญญาแห่งพระเจ้าของตน
เพราะเรือนของนางจมลงไปสู่ความมรณา และวิถีของนางไปสู่ชาวเมืองผี
ผู้ที่ไปหานางไม่มีกลับมาสักคนเดียวหรือหามีผู้ใดหันเข้าหาทางแห่งชีวิตอีกได้ไม่
ดังนั้นเจ้าควรจะดำเนินในทางของคนดี และรักษาวิถีของคนชอบธรรม
เพราะว่าคนที่เที่ยงธรรมจะอยู่ในแผ่นดินและคนซื่อสัตย์จะคงอยู่ในนั้น
แต่คนชั่วร้ายจะถูกตัดขาดเสียจากแผ่นดิน และคนทรยศจะถูกถอนรากออกไป อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับที่เน้นย้ำว่าเมื่อเราแสวงหาปัญญาของพระเจ้านะครับเราจะพบ ความปลอดภัยในชีวิตนะครับชีวิตของเราเมื่อเรา พบพระเจ้านะครับเราก็จะมีโอกาสได้ ดำเนินชีวิตด้วยความปลอดภัยมีคำคำหนึ่งในนี้นะครับในเดือนนี้ของเราในคริสตจักรของเราบอกว่าจงมีปัญญาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในนี้บอกว่าการที่เราจะมีปัญญาได้คือการที่เราแสวงหาพระเจ้าแล้วก็ยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้า หมายถึงผมไปหาคำว่าคำว่ายำเกรง แปลว่าอะไรเขาบอกว่าคำว่ายำเกรงแปลว่าการที่เรา เกรงกลัวคนใดคนหนึ่งด้วยความเคารพนับถือเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสำหรับเราแล้วเราเคารพพระเจ้าแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าผู้มีอำนาจที่สามารถทำได้ทุกๆสิ่ง ฉะนั้นเราอยากอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับที่เราจะแสวงหาพระเจ้าในข้อที่สี่ใช่ไหมบอกว่าถ้าเราแสวงหาปัญญาดุจหาเงินและเสาะหาปัญญาอย่างขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้นั่นแหละเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าและพบความรู้ของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราจะสรรเสริญพระเจ้าเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับเราจะมีการได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับในเพลงที่ชื่อว่าสรรเสริญพระเยซูนะครับขอเชิญที่ประชุมมีการลุกขึ้นยืนเราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์ให้เราได้รัก ให้เราได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ สรรเสริญพระเจ้าเราปรารถนา ได้มาใกล้พระเยซู เราจะถวายด้วยเพลงนมัสการ จะเปล่งเป็นเสียงชื่นบานสรรเสริญพระองค์สรรเส เสริญพระเยซู สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์สรรเสริญสรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระให้เราได้รัก ให้เราได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ เราปรารถนา ได้มาใกล้พระเยซู เราจะถวายด้วยเพลงนมัสการ จะเปล่งเป็นเสียงชื่นบานสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณอีกครั้งหนึ่งว่าสรรเสริญพระเยซูเราขอยกชูพระนามของพระองค์สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์สรรเสริญพระเยซูร้องเพลงสรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณมอบแด่อีกครั้งหนึ่งและสรรเสริญพระเยซู สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบานทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระองค์ทั้งใจและวิญญาณให้พระองค์ ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระองค์ทั้งใจและวิญญาณ ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระองค์ ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า โปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้า ถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้ พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงอีกครั้งหนึ่งด้วยกัน พระองค์จะข้านำเราใกล้พระองค์มากขึ้นพระองค์จะพบปัญญาของพระเจ้า และโปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้า ถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้ พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีพระชนเพื่อข้าให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน โอ้พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ที่เราได้ได้มาเข้าเฝ้าพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เอาใจของเราเข้ามาหาพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงสำแดงพระองค์เองให้เราได้รู้จักกับพระองค์ ให้เราได้พบพระองค์ พระองค์ทรงเปิดเผย ความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา ที่เราจะได้พบว่าพระเจ้าทรงรักเรามากแค่ไหน และพระองค์จะข้าอวยพรกับเราวันนี้ที่เราจะได้พบน้ำพระทัยของพระเจ้า ได้พบสติปัญญาของพระเจ้า จะทรงอวยพระพรที่วันนี้เราจะได้มีโอกาสได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสกับเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพรที่เราจะเข้าใจสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั้น ขอให้สิ่งนั้นเกิดผลในชีวิตของเรา เพราะว่าเมื่อเราแสวงหาพระองค์แล้วเราจะพบปัญญา เราจะพบ สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในโลกใบนี้ พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้า เราจะได้เข้าใกล้พระองค์มากขึ้นและมากขึ้น ขอสรรเสริญพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้า ที่วันนี้จะได้ยินเสียงพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ จะร้องด้วยกันว่าข้ายินเสียงพระองค์ ข้ายินเสียงพระองค์โอ้พระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศความรักแก่ข้า แต่ข้าอยากเพิ่มพูนให้ความเชื่อสมบูรณ์และดำเนินอยู่ไกล ข้อที่สองด้วยกันนะขอทรงโปรดให้ข้า และขอทรงโปรดให้ข้าได้ถวายเวลาเพื่อทำการสนองพระคุณ ขอให้ใจของข้า ด้วยความหวังและไว้ใจ พระผู้การุณโปรดให้เข้าใกล้ และโปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีพระชนเพื่อข้าเมื่อคุกเข่า และเมื่อคุกเข่าอ่อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ มีความสุขสำราญใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะไม่มีอะไรมีความสุขมากกว่าที่เราได้สรรเสริญพระองค์และนมัสการพระเจ้า เพราะเราได้พบกับพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเราสรรเสริญพระองค์ และโปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีอีกครั้งหนึ่งด้วยกันว่าโปรดให้เข้าใกล้ขอพระองค์นำเราใกล้พระองค์เพื่อจะพบความจริงของพระองค์ให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีขณะที่ดนตรีบรรเลงไปเราจะมีการได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันวันนี้อยากให้เราอธิษฐานมีอะไรที่เราอยากจะทูลกับพระเจ้าเพราะเวลานี้พระองค์ทรงอยู่ใกล้เราแล้วพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางของเราทั้งหลายทุกคนณที่นี้ขอบคุณพระเจ้าอะไรก็ตามที่อยู่ในใจของเราพระองค์ทรงต้องการให้เราคุยกับพระองค์ต้องการให้เราบอกกับพระองค์พระองค์ทรงต้องการที่จะรับฟังและพระองค์ต้องการที่จะ ให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใยเราและพระองค์ทรงรักเราพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าวันนี้ที่เราจะพบพระองค์ที่เราจะใกล้พระองค์เราจะพบพระปัญญาของพระเจ้าเราจะพบสติปัญญาของพระองค์เราจะพบความรอบรู้ของพระเจ้าในการที่เราจะดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยความสุขด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรอยู่ด้วยกับเราทุกคนเราทั้งหลายที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนวันนี้เราจะพบพระองค์และเราจะเข้าใกล้พระองค์มากขึ้นเราจะเดินบนทางของพระองค์พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่เราทุกคนนั้นจะเข้าประจำการเราจะมีปัญญาในการที่จะเข้าประจำการทำหน้าที่ของของ คนที่เรียกว่าเป็นคริสเตียนที่พระองค์ทรงเรียกเรามาพระองค์ทรงเลือกเราและตั้งเราเอาไว้พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอวยพระพรและนำหน้าเราในวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราจะได้พบน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นและก็มากขึ้นที่เราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ที่เราจะดำเนินชีวิตบนน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระองค์ทรงตรัสกับเราที่เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรว่าเจ้าทรงอยู่ด้วยพระองค์เจ้าข้า อะไรก็ตามที่อยู่ในใจของเราเวลานี้พระองค์บอกว่าให้เราเอาสิ่งเหล่านั้นวางไว้ที่พระองค์ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ใจความเศร้าโศกเสียใจความ หนักอกหนักใจความกังวลใจความทุกข์ หรืออะไรก็ตาม พระองค์เจ้าข้า เราขอมอบทุกสิ่งทั้งสิ้นนี้ไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักเรา และพร้อมช่วยเหลือเราเพราะพระองค์ทรงยอมถ่อมพระองค์เองสละสภาพพระเจ้าลงมารับสภาพทาส และยอมตายบนไม้กางเขนและฟื้นพระชนเพื่อที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ พระองค์เจ้าข้านี้เป็นพระคุณมากมายให้กับเราเปล่าๆ โอ้สรรเสริญพระเจ้า นำเราใกล้พระองค์เพื่อที่จะรู้จักพระองค์มากขึ้น จะร้องด้วยกัน ว่าโปรดให้เข้าใกล้ และโปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีพระชนอีกครั้งหนึ่ง โปรดให้เข้าใกล้ โปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้ พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีพระชน โปรดให้เข้าใกล้และเข้าใกล้พระองค์ และโปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีพระอีกครั้งหนึ่ง พระองค์จะข้านำเราใกล้พระองค์ ให้มากขึ้นและมากขึ้น และโปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้ พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีพระชน เพื่อข้าที่เราจะ ให้เราสงบใจกับพระเจ้าสักครู่หนึ่ง สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายที่นี่ ขอบคุณพระเจ้าที่เช้านี้ พระองค์ทรงฟังทุกสิ่งที่เราทูลกับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะวางใจพระองค์ เพื่อที่เราจะสามารถรับรู้พระองค์ได้ในทุกๆทาง พระองค์ทรงอวยพรตรัสกับเราทุกคนเป็นการส่วนตัวจะไม่มีใครสักคนหนึ่งเลย ที่จะไม่มีการได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์และเขาจะไม่มีการได้พลาด จาก ถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ พระเจ้าทรงอวยพระพรตรัสกับเรา นำเราที่จะเข้าใจ พระทัยของพระองค์มากขึ้นและก็มากขึ้น เราจะเข้าใจในพระปัญญาของพระเจ้า ที่เราจะเติบโต ตามที่พระองค์ทรงต้องการให้เราเป็น อวยพรในเช้าวันนี้ ที่เราจะมีโอกาสได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์และสิ่งเหล่านั้นจะไม่ใช่เป็นแค่ความรู้ความเข้าใจที่ จบอยู่แค่ที่ สมอง หรือแค่เป็นปัญญาของมนุษย์ แต่ว่าให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นจริง ในชีวิตของเราไม่ใช่เป็นแค่ความรู้ประดับ ชีวิตแต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นผล ในชีวิตของเรา เพื่อชีวิตของเรานั้นจะเป็นพระพรไปสู่คนอื่น เพื่อชีวิตของเรานั้นจะเป็น แสงสว่างในที่ที่เราอยู่ เพื่อชีวิตของเรานั้นจะเป็นเกลือ ที่ทำให้ที่ที่เราอยู่นั้นดียิ่งขึ้น เราขอบคุณพระเจ้า เราสรรเสริญพระองค์ เราขอฝากมอบช่วงเวลาต่อไปที่พระองค์ทรงอุทิศอยู่กับผู้เทศนาที่ถ้อยคำจะเป็นเหมือนถ้อยคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าพระเจ้าทรงเจิมเอาไว้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรเปิดหูของเราออกที่เราจะเข้าใจเปิดความคิดของเราออกที่เราจะรับรู้ถึงถ้อยคำของพระเจ้าด้วยสรรเสริญพระเจ้าเราขอฝากมอบทั้งสิ้นในกับพระองค์กับทุกขอทุกอย่างในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญที่ประชุมนั่งครับ สำหรับโอกาสต่อไปครับเราจะมีโอกาสได้รับฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับโดยศาสนาจารย์บรรชัยสมเสียงนะครับขอเรียนเชิญครับ